โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Tenjo High and Low นะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับผมนะ ก็ครั้งแรกนะที่เรามา FiveM นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ก็อาจจะติดขัดตรงไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ระบบแรกกันเลย เรามานะ ก็มาที่หน้านี้นะครับทุกคน อ่า นี่นะครับ ก็จะมีเป็น AirDrop นะครับ ชิงธง Warzone แล้วก็ Ranking นะครับทุกคน ก็อันนี้เป็นระบบแรกนะ ก็คือระบบ Warp นั่นเอง ก็จะเป็นอันนี้นะครับ Redeem Code นะครับ ก็เป็นระบบเติมโค้ดนะครับ ทุกคนก็สามารถนำโค้ดใส่ตรงนี้ได้นะครับ Join Discord แล้วก็เอามาก็วางใส่ตรงนี้ได้เลย ถัดมานะครับจะเป็น squad สร้างปาร์ตี้นะครับ ใครที่มีเพื่อนเนี่ยก็ชวนกันมานะครับ ก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ ชวนกันเข้าปาร์ตี้เนาะ ถัดมานะครับก็มาที่ระบบ Boost เอฟ พี เอส ได้เลยนะครับ Boost เอฟ พี เอส นะครับก็สามารถกด Boost ได้แฟชั่นกดใช้กดปิดได้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเลือดบนพื้น Twitter อะไรประมาณนี้นะครับเลือกโปรไฟล์ Twitter ตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่มี วี ไอ พี นะครับก็ต้องมากดตรงนี้ด้วยเพื่อจะได้เป็น วี ไอ พี เนาะความสามารถมันจะได้ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ kill feed นะครับมีหลายแบบนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ใครที่มีเนาะอืมก็มันหาได้ง่ายๆแหละออนลงออนไลน์อะไรก็ได้นะครับ ทุกคน ในส่วนถัดไปนะครับ เรามากันที่ออนไลน์ login นะครับ login รายวันหรือว่าแบบ on เวลาอะไรประมาณนี้ก็มีนะแฟชั่นวัวรถแล้วก็ skin ไม้พูแล้วก็ skin ปากฉลามเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับ ทุกคน อันนี้สำหรับ normal นะ แล้วก็ของพวกเนี้ยเราสามารถกดรับได้ก็เป็นของ on เวลาอะไรประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเราไปต่อที่ระบบ skin นะทุกคน ก็สำหรับ skin นี้นะครับ ไม้พูเนี่ยก็มันมีเพื่อความสวยงามนะครับสำหรับ skin นะครับ ไม่บวกอะไรนะ ก็กดใช้ตามนี้เลยใครที่มีเนี่ยก็มาเลือกใช้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการใช้ skin นะ เพื่อความสวยงามนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาต่อที่โต๊ะ craft กันดีกว่านะครับ โต๊ะ craft ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า มีบัตรชั้นปีนะครับ ก็มีหลายอย่างนะ ถามว่าผมว่า ยู ไอ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ยากันสถานะระเบิด stun ยารีเลือดชุบเพื่อนนะครับ ชุบเพื่อนนี่ของดีนะ ผมบอกเลย โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้นะ ที่ชุบเพื่อนนะครับ ก็มันจะเป็น skill นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครที่อยู่ในวงเขียวนะครับ ก็จะชุบจะเกิดได้เลยนะ ก็เด็กวงดีๆ กด E แค่นี้นะครับ นี่โหลดเสร็จปุ๊บก็เพื่อนเราก็จะเกิดเลยนะ อะไรประมาณนี้นะทุกคนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ
มันไป airdrop หมดแล้วพี่เกอร์ไม่น่ามีใครอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปแอบข้างบนโรงเรียนมันไหมเดี๋ยวกลับมาจาก airdrop จะได้กระทืบแม่งต่อเลย
เอาแม่งดิแล้วมันกลับมามันไม่โผล่โรงเรียนเหรอวะ
เออเออไอ้ระเบิดโรงเรียนระเบิดโรงเรียน มันก็โผล่โรงเรียนไงเราก็โผล่โรงเรียนมันเหมือนกันพี่
โอเคไปโดนวางดิ
วางระเบิดแล้วเฮีย
สวย
ถอยนะถอยนะระวังแบบเมื่อกี้นะบึ้มบัมซัมเบ้อะถอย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 ระเบิดนะเว้ยน้องนั่นไงอยากโดนอ่ะ
โดนอะ
ไปพี่เกอร์ไปร้องในโรงเรียนมันเลยเดี๋ยวรอมันกลับมาจาก airdrop เราก็ลั่นมันต่อเลยนะ
ชั้นสองให้พี่ดน
สวย
แจะลั่นทุ่งเหมือน sniper ตอนที่เรานั่งซุ่มเข็มนาฬิกาบอกเวลาห้าทุ่มเป็นเวลาล่าเหยื่อไม่ได้เวลานั่งซุ่ม
ไป
เอ็ม อาร์ เย่
เจอกันตรงกลางเจอกันตรงกลาง
แก๊งเราอะขาประจำเราอะ โอ้โหพี่เกอร์
อะไรน้อง
มันยืนรวมกันมันยืนรวมกันพี่
ชิบหายละ
มันรวมกันเป็นหมื่นเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันมาด่าเราหรือเปล่าเนี่ย
พี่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  พี่พี่พี่ทำช่องอะไรอ่ะ
ช่องคลอดบอกไปช่องคลอด
พี่ทำช่องอะไรอ่ะ
ช่องคลอดน้องช่องคลอด
เอาดิ
รู้เรื่องเบื้องหลังทำช่องไรช่องคลอด
ช่องคลอดเจอช่องคลอดไปถึงกับช็อก
เจอช่องคลอดไปสะดุ้งถึงกับช็อกผมความผิดไอ้มิโกะเล่นมีดพี่เกอร์เล่นไม้เลยเพราะว่าไม้ไม่ต้องใช้ฝีมือตีไปมั่วๆก็ตาย
ปืน
โอ้โหว่ากันไป
ต้อง
ใครเล่นปืนวะ
อุ้ยมันยิงปืนมันยิงปืนมันยิงปืนใส่เรา โอ้ยโอ้โหตายเลยน้อง
โอ้โหย
ตายสองตายสองพี่ตายสอง
สวยสวยพี่ตายพี่ตายพี่ตาย น้องน้องเอาพี่หน่อยน้องสักคนสักคนไอ้โลนมึงตีกูตายไม่เอากูเลยนะ
ไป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 พี่เอง
โอ้ยระเบิดอะไรวะน่ะ
โอ้ปืนยิงโคตรไกล
สวยปอน
พี่เกอร์มันถีบพี่อ่ะ
ปล่อยไป
ล่วงล่วงล่วงล้ม
พี่ชูเองอยู่น้อง
โอเคพี่ชาย เราจะใส่เตะแล้วนี่ไหมกัน
ต่อยเซ ต่อยเซอนิเมะกัน
เฮ้ยพี่เกอร์
พี่ลุกยังเนี่ยน้อง
ไม่คิดสองไม่คิดสอง
ยังยังยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยสวยสวยสวยมีคนทำให้ผมล้มมีคนทำให้ผมล้ม
สวย
ผมควักไม้ไปนึงผมควักไม้ไปนึงพี่เกอร์เกินตื่นช่วยเพื่อนด้วย
พี่ยังไม่ตื่นเลยนะโอเคตื่นละมา
ตื่นแล้ว ไอ้เชี่ยแล้วเพื่อนเราตายนอกวงพี่ไอ้เชี่ยนี่ตาย
ชิบหายละ
โป้ง
พี่ดาวอุ้มตัวอะไร
เอ้าทำไมผมไม่ผมเข้าวงไม่ได้อ่ะ
มาโคใช้มาโคเลย
สวยไง สวยไงน้อง สวยไงน้อง
โอ้โหอีกแล้ว
มันมันมันปิดไม่เป็นมันปิดไม่เป็น
โดนอีกแล้วน้อง
เอาเอาปิดได้เฉย
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทีมเราตายหมด
โอ้โห
ฮะ
ชิบหายแล้ว
อะไรเนี่ย กัน
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ที่เราเกิดบนหลังคามันหมดเลย
พี่กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว พี่กลับเอาเอาชิบหายแล้วไงเฮ้ย
เราเกิดบนหลังคามันหมดเลย
เราแพ้แต่ผมได้
เอ้ยมาแล้ว
อ่ะมันอยู่ไหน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 ชั้นล่างเหรอชั้นล่างเหรอ
ตายตายตายอีก
เอาแม่งเลย
มันอยู่ไหน
โดดลงไปเลยไหมล่ะ
มันอยู่ไหนชั้นไหนชั้นไหนโดดลงไปเลย
ชั้นล่างพี่ชั้นล่างสุดเลยชั้นล่างสุดเลย
ชั้นล่างสุดเลยพี่พี่กำลังโดดลงมาเอ้ยพี่เห็นหัวมันแล้วพี่เห็นหัวมันแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันมันเหลือตัวเดียวแล้วมันมันเหลือตัวเดียวมันช่วยเพื่อนอยู่
กำลังเอากำลังเอากำลังเอาไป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 
มันใส่กันเองว่ะ
เจอพี่เกอร์ทะลุหน้าต่างไปเลยได้ปะวะ
มันรู้หน้าต่างเลยเหรอน้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนะน้อง
น้องพี่โดนโน
ขอโทษ
<laughs> นี่เดี๋ยวเนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่จิ้มเหรออย่างเงี้ย
บูดิพี่บูดิบูดิ
อ๋อ
พี่เกอร์ยัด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 
ยึดแต่น้อง
ยึด
ชุบหน่อยพี่ดน
ไปหนึ่งน้อง ฮะ
ฮะ
พี่ตายอะไรอ่ะ พี่งงเต้งงเลย
เอาดี
พี่เกอร์โรงเรียนเราหมดแล้วพี่
ภาพ
หมดแล้วเนี่ยเหลือเหลือไอ้โล้นคนเดียวเนี่ยไอ้โล้นหน้าแดง
ภาพ
โดนหน้าแดงแรงไม่มีเนี่ย
เหลือ
ภาพภาพมันล้ำขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะน้องพี่โดนตีหัวเนี่ย รอบเวลาพี่
มาแล้ว
พิกเกอร์เกิด
ก็โดนแบบเนี้ย
ชิบหายแล้ว
พี่เกอร์ชุบน้องหน่อยพี่เกอร์
เดี๋ยวพี่ชุบก่อน
ไม้
เนี่ย
ฮะ
ไม้จมจัดอะจมแบบสัสๆเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยหัวเรามุดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
มันไม้ทะลุพี่อันเนี้ย
โอ้โห ทะลุไม่ทะลุกูทะลุกำแพงออกมาเลยอ่ะไอ้โดน
มาทะลุของจริงเหรอพี่เกอร์
พี่ทะลุกำแพงมาเลยอ่ะนี่คืออะไรวะเดี๋ยวเราลื้อมันต่อเลยวะ แต่กูไม่ได้ลื้อเลยเมื่อกี้นะ
โกนโกนหัวพี่โดนโกนหัวมันให้หน่อยโกนหัวมัน
อันนึง
กดมา
ให้หน่อยพี่
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก้นหัวมันให้น้องใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยมันเกิดแล้ว
ผมมันเกิดแล้วหลังเข้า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 มันจะเอาเองอ่ะ
เนี่ย เฮ้ย
เอามันดิ
จีบดิ
เดี๋ยวโกนแม่งทะลุหมวกกันน็อกเลยสัตว์ถีบตัวนึงไงใจเย็นดิ อันนี้โมโอ้โหแย่งกันทีมงานกู
<laughs>
ทีมงานกูบ้าคลั่งจัดไอ้เหี้ยบุกแบบบ้าคลั่งจัด
บูดบูดบูด
เอาลิบหายล่วงไปหนึ่ง
เฮ้ยพี่โดนขัดผมโอ้
พี่ขอโทษอารมณ์ชั่ววูบทั้งนั้นอ่ะ
ชุบแล้วปล่อยศพ สวย
ล่วงหนึ่ง
ถือว่าเป็นนะนี่
โอ้โหทีมงานกูยิงกูให้กูให้มันตีกู
โอ๊ย
สุดยอด
มือมันลั่นพี่โทษ
สวย
ที่มันกูยิงกูให้มันตี
พี่ดาว
ยิงกูให้มันตีกู
หลบหลบเดินซ้อมหน่อย
จ้วง จ้วงทีมงานจ้วงดิทีมงานกระบี่กระบองชิดจ้วงดิ
ยิงใหม่ดิตัวมันติด
สวยทีมงาน
บาง
เอาดิ
บางทียิงแล้วไม่ล้มเลยอ่ะ
โดนวิ่งหนึ่ง
ตัวมันติดพ็อปอะ
สวยสวยโกนหัวโกนหัวไอ้ซิลลี่ฟูนี่ต้องโดนนะ
<laughs> สีปัวโดนกูแน่มา
จับพิกเกอร์โกนเลยน้อง
จับโกนหัวแม่งเลยแหละโกนอยู่เนี่ยคุ้มกันพี่ด้วย
เออเสียง เสียงแบตเตอรี่ลั่นเลยเฮ้ย
<laughs> สีฟูเหรอ
ไอตัวนี้ไม้สนับอันนี้เองอ่ะ
ไปพี่ โกนมันดิพี่โกนหัวมันดิ
สักครู่สักครู่
พี่หมดแล้ววะ
ผมกำลังโกนไอ้นี่หัวแดงแรงฤทธิ์อยู่
ซีรีฟูล้นไปแล้วน้อง
สวย โอ้โหหัวก็โกนอะไรได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นใส่หมวกกันน็อกอย่างจ้าบเลย
จ้าบอะไรพี่จ้าบหน่อยคุบจุ๊บหน่อยขาเปล่าเอาแม่งหาย
เนี่ยมันเกิดแล้ว
ไอ้ยังแม่งไม่โดนโกนเหรอ
โดน
ผมโดนอ่ะ
เอ้า
<laughs>
บอกแล้วโกนผิดตัวไอ้เอ
โอ้
ชิบ้หายแล้วไง
ย
โอ้ย
เอามานี่เนี่ยเอาไอ้หมวกกันน็อกดิเอาไอ้หมวกกันน็อกดิ
เมื่อไรพี่ข้ามมันแล้วโกนใหม่ข้ามมันแล้วโกนใหม่
โกนเออข้ามมาแล้วโกนใหม่อันนี้เราดักเกิดมาปะเนี่ยโอ้โหทีมงานกู
ไอ้ปอนมึง ก็มึงก็เป็นพี่น้องกูไง
เออ
เยสดิฟ
กูมากันสามคน
เมื่อกี้ยังทำอะไรอ่ะน้อง
ดิฟดิวะ
<laughs> ดิบดีวะเหรอ
ใช่พี่ ไฟแดงไม่มีกูยิงไฟขาวอ่ะ มันฝึกจริงนะพี่เกอร์
เอาดี
เวลาไปเล่นไฟใหญ่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยมาเลย
โรงเรียนดำโรงเรียนดำ
เฮ้ยสีดำสีดำสีดำ
เฮ้ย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  มาเลยเนนมาเลยเนน
เอาเปล่าพ่อมึงอะเอาแม่งดิเอาเปล่าพ่อมึงอะ
เฮ้ยพี่เกอร์หาพ่อมันไม่ได้พี่เกอร์ พี่เกอร์ใจเย็น
ไม่สนไม่สนครับเอาแม่งเลยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยมันยิงมันตบกูอีกแล้ว
จอกไอ้โรน
ชิบหายแล้ว
ตายสอง ชิวๆพี่ตายสองแล้ว
ไอ้สองเอามันอุ้ยมันเอามันลื้อเพื่อนเราอยู่น้องสวย
กระจอก
ไอ้สาม
มันรีเหรอ
ลีเหรอลีเหรอลีข้าวสารไหนสัตว์
นี่ไง กูไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วมันเล่นอะไรของมันวะ
โอ้ยอะไรของมันวะ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปโรงเรียนมาเลย
โรงเรียนมันโรงเรียนมันกินโรงเรียน
ไปดักโรงเรียนมาเลยน้อง เดี๋ยวพี่ขับเองโรงเรียนไปทางไหนวะน้อง อุ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยรถยาง
ก็ไม่
ทำไม
แตก
ยางแตกยางแตกได้ไงวะ
ชิบหายละ
พี่โดนโคตรเท่อะแม่งเปิดประตูเอาผ่านยิง
ใช่เหรอ
อือหือ
ขึ้นเยอะเปล่าน้ำหนักเกินนะเปล่าน้อง ยางแตกเลยเนี่ย
<laughs>
มีส่วน
หน้าซ้ายอ่ะหน้าซ้ายอ่ะหนักไปเยอะหนัก
มีส่วนมีส่วน
หน้าขวา
มาดิเอาแม่งดิ
กูเมื่อนมาเนี่ยมึงดูดิเฮ้ยเฮ้ยพวกมันเกิดพอดีเลยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยสี่คน
สวยชิ้น สวยชิ้นสวยชิ้นสวยชิ้น
โอ้โหไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้ซิน
กลางกระ
ไอ้โรนี่เกิดไอ้โรนี่เกิดพี่เกิดตาย
เออ
มาดีมาดี
ไอชุดมาเด้น้อง
ไหวป่ะเฮ้ย
สู้ๆพี่ล่าสุดบอกสู้
สู้ๆพี่อะไรเหี้ยนี่สู้ๆร้านไอ้ซัด
โกนหัวมัน
อย่าไปกวนในตัวนั้นนะ
ผมมีปมผมมีปม ผมมีปม
ๆล่าสุดมีปมละ
มีปมก็แก้ดิน้องพี่ ตาย อืมไม่ตายได้ไงว่ากดสุดค้างกันน่ะ
โอ้เพื่อนแม่งวิ่งตัดหน้ากระสุนนี่
โอ้มึงโอ๊ก
เอาไปเลย
โอ๊กกันทำไมโอ๊กกันทำไม
ตาย
ไม่ต้องทำอะไรละ
ไอ้ตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย
ทำให้ทำให้
<coughs>
อืมทีมงานจัดให้ตลอดนะ
พี่ต้องปล่อยผม
เออ
พี่เกอร์อุ้ยทีมงาน
ทีมงาน
ตาย ไปเลยไปเลย ไปพี่ดนเลย
โอ้
ฮะ ปล่อยพี่มาอ่ะตัวเล็ก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้โหพี่กำลังอ
สวย
ตาย
นิเมะเลยโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
กูรอนานแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
เรียบร้อยเออ แม่งเอ้ยเราเก่งเกินไปว่ะพี่เกอร์
ยิงจนกระสุนเหลือแปดนัด
เอาดี มันมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเกิดแล้ว
ถ้ามันไหวเหรอวะ
เอ้ย
สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
สู้
กูสู้เหี้ยอะไรมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมายืนมั่วเดี๋ยวมึงมายืนมั่วดงเดี๋ยวมึงโดนกู
สู้ครับพี่เป็นกำลังใจให้มันบอก
<laughs> ไอปอนตายได้ไงอ่ะ
กูตายกูตายกูตาย
ไอปอนตายเฉย
เอามีคนมั่วชุดนะ
กูกดตีม่วงตายอ่ะ ไหวไหมลุงไหวไหม
ไปน้องเอ็กเข้าไปเกิดข้างในเลย
เฮ้ยสะบัดยิงโดนเฉย
พี่เซิร์ฟนี้มันกดอะไรอุ้ม
สะบัดบ๊อบ
โว้ยแล้วกูเพิ่งมากูดูตั้งโป๊ะเอ้ยพี่ครับพวกเขาดูตั้งโป๊ะให้ก่อนได้ไหมพี่พวกเขาดูตั้งโป๊ะให้ก่อนได้ป่ะพี่โอ้ โอ้
ดูหนังโป๊อะไรของมันวะ
พี่
มันโนจะ
พี่เกอร์มีคนรวยพี่เกอร์
กำลังดูตั้งโป๊ะเลยพี่โอ้
เฮ้ยหลังเข้าชิ้นหลังเข้า
แอดมินไม่พูดกับผมกำลัง
จริงน้องจริงจริงจริง โดนไฟเผาทำให้กูโหดขึ้น
เออ เออเออ เออ
เอาชิบหายแล้ว
เออ เออ
ตายเฮ้ยไอ้นี่หัวแข็งยังอ่ะ
เออทีมงานทีมงาน
ถูกนะหัวโคตรแข็งอะ
มึงมึงมึงลองตีตรงหัวไอ้โรนี่มันแตกปะ
ได้ได้
กูตีสองรอบแล้วไม่แตก
ปิดเล่นไปชุบเพื่อนเลยไม่ได้เรื่องละ
ไอ้เด็กนี่มันเรียกร้อง
ไอพี่เราจะเกิดทำไมเรากูชุบอยู่พี่
มัน
<laughs> เกิดทำไมกูชุบอยู่
เฮ้ยสามรอบแล้วมึงลองตีดิมึงลองตีดิ
ไปไปนะเอา
ลองตีหัวมันดิลองตีหัวมันดิ
ปอนหลบ
เขาขอโทษพี่
เฮ้ย ชินบาเซ
ฝากชุบหน่อยปอน
โอ้
เฮ้ยเออกว่าจะแตก
ไม่มันไม่ได้อะไรหรอกเราเราตีกันเองไอ้เหี้ย